ก็สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับ Title Level Up ก็เหมือนครับ วันนี้ก็เล่นเป็นออฟเรนครับ เล่นเป็นฟอร์เรนออฟเรนนะ น้องผมไม่อยู่นะ ผมก็เลยมาไต่เล่นคนเดียวนะ วันนี้ผมได้จับฟอร์เรนด้วย ผมเลยมาอัดคลิปนะ ได้เจอกับลิงออนเล่นนะ แล้วก็เอลสูนะ แหลกๆหน่อยนะ
Ladies here that need saving?
อาบอกว่าเล่นฟอร์เรนแบบต้องดีเสมอพูดผิดนะ เนี่ยขนาดผมเล่นแหลกๆผมยังทำได้เลย โอ้เยอะไปอ่ะ หลบได้ครับ เฉียวกระสุนเฉียว กระสุนเฉียวหัวไป
Fairest lady, thy lips are like,
โอ้ยเกือบถูกฟุตบาทแล้วไง
whatever, I'll finish this later.
นี่ขนาดตัวบางแล้วเนี่ย ถ้าถูกไม่บาง ถ้าไม่ถูกเดิมเลือดนะน่าจะดี สวยเจอกิลเดอร์ละ
Any ladies here that need saving?
กิลเดอร์อย่าฆ่าเพื่อนกูกิลเดอร์อย่าฆ่าเพื่อนฉัน ได้บูด้วยนะ
เออทำคุกมองหรือยัง พอเรียนจบแล้วแทนที่จะทำคุกมองกลับมานอนแล้ว
พอ
ทำกี่แล้ว ทำเมื่อไหร่
Here we go.
ทำเมื่อไหร่
Luck be with me.
เติ้ลคุยกับพ่อไหมคุยกับพ่อมเลยนะ เลย
เวลานะ อ๋อตับไปตอนนี้นะ ไม่รู้ว่าทำอะไรเลย
I'd wear a fedora, but they haven't invented them yet.
โอ้โห ทำไมอยู่ฝั่งนี้ลูก โอ้เลนล่างก็นัวเกิน แล้วก็ทำหน้าที่ดีครับ
Relationships are such a bother.
ไปเวทปลา
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
รีบเร็ว
An enemy has been defeated.
เรียบร้อย ป่ามาหายไปแล้วนะ
An ally has been defeated.
ผมอยู่ผมอยู่ผมอยู่ มามังกรต่อแบบต่อเนื่อง เราคีบแบบต่อเนื่อง
Let the dance begin.
ทำเงิน
Luck be with me.
แต่ป้อมยังไม่ใหญ่นะ ตีป้อมไปก่อน
Any ladies here that need saving?
เลนบนคือแบบเป็นคนไปปล่อยเลนบนนะเราก็ตีป้อมไป ลิงมา เรียบร้อย มาทำไมเหรอจ๊ะ โอ้โห โอ้โหแรงมาก
You win.
โอ้โหลิงไปเปลี่ยนเลนไปอยู่เลนล่างเลยนะทุกคน
Any ladies here that need saving?
เลนล่างก็มันเกิน มันดิผมว่าดิ
Let the dance begin.
ขอแบบ โอ้โห โอ้โห จะแตก อุ้ยป้อมบนแตกแล้วเรียบร้อยครับ
Any ladies here that need saving?
ป้อมล่างเราแตกยังน่าจะยังนะ ยังด้วยป้อมมันแตกแล้วหนึ่ง
It's good to spend some time with lower folks.
แล้วก็เวทป่าเขาต่อครับทุกคน เอาลิงวันไหนเพื่อน วันนี้วันดีปีใหม่ขอวันสุขใสว่าเธอสุขสันต์มีชีวิต <laughs> ที่ดีงาม <laughs> ลิงเอ้ยลิงน้อย อย่างงงยิงนะ ปกติป้อมไปครับ เฮ้ยวีลามาปุ๊บวัดจะมาแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเพื่อน มาดิสวนนะ เกือบแตก กากเลือกเลย โอ้โห
It's good to spend some time with lower folks.
วีล่า โคตรแรง เอาเลยฮะเลนกลาง เลนกลางมันมาก จังหวะนี้อะโอ้โห โคตรมันตู้เรียบร้อยครับ
Fairest lady, thine lips are like
<laughs> มันแรงมากโอ้โหถูกล้างครับ มันถูกล้างนะ เอาเรียบร้อยเอายังไงจังหวะนี้ เมื่อกี้ผมถูกล้างอ่ะล้างอาตี้อ่ะ เดี๋ยวรอเกิดมาก่อนตัวจริงละ เวลาแบบเดินหน้าตั้งมาเลยโดยมีลูล่ามีคีร่าวิ่งมาแล้ว อ้าว อันตีน่าจะหมดพิษนะ แล้วก็ห้าตัวโตโร่อะ โตโร่ออกล้างใช่ออกล้างดิ ขอคลิปสักตัวนึงครับผมว่าครับ
Any ladies here that need saving?
โอ้โหโคตรแรงครับ มันต้องออกเกาะเวทแล้ว อันตีคีร่าทีหนึ่ง ไม่ไหวครับทุกคนไม่ไหวเลยเอ๊ะเจอกันติของคีร่าไม่ไหวจริงๆครับทุกคน ต้องเอาเกาะเวทอะ เดี๋ยวเราไปเก็บ คีฟนะแล้วก็ไปเอามังกร
Fairest lady.
เอาเตะไปเลยดีกว่า
Let the dance begin. Any ladies here that need
เราเก็บคีฟไปหนึ่งก้อน ได้ตั้งเท่าไหร่
Luck be with me.
โอ้โหยังไม่เพียงพอนะ อันติเรามาละ เฮ้ย เห็นเวลาใช้อันติไปละ เรากล้าใส่ดีอย่างเงี้ย
Fairest lady,
โอ้เสียฟิกเกอร์ครับ โอ้เพิ่มเลือดครับเพิ่มเลือดครับแต่เราได้ตัวหนึ่ง บ้านแบบหล่อเท่ครับกลับบ้านกับป้อมมา กลมกลืน ที่การกลมกลืน ไอ้ตัวนึงก็ยังดีนะ
I'd wear a fedora.
เมื่อกี้จะเก็บหมดซะหน่อยแต่ว่าเลือดผมน่าจะไม่พอแอดเลดไปคนเดียวทำไมลูกเดี๋ยวถูกจุ๊บไอ้ เทพไปลูก อย่าเข้านะ กลัวถูกจุ๊บอ่ะ
Any ladies here that need saving?
เดี๋ยวไปเคลียร์คลิปไปแล้วนะ แล้วก็ลำนกไป ขอคลิปตัวนี้ครับ อีก800 บาทแล้วก็ได้กรอบเวทแล้วนะโอ้โหโอ้โหโอ้โหหาย
I'd wear a fedora.
เรายังไม่ได้ ไปกับโซโล่คือแบบ ก็มาดิครับกูมีโซโล่อะประมาณเนี้ย โอ้ยย้อนหลังด้วย คลิปนี้ผมก็จะลงนะแล้วก็คลิปเนี้ยผมจะบอกว่า ผมอะ ไม่ได้บอกว่า ถ้าผมลงคลิปนี้ไป ผมจะลองคลิปไว้คลิปนึงนะคลิปเนี้ยผมเจอกับแก๊กนะแก๊ก offlane นะ ไม่ใช่แก๊กธรรมดาเป็นแก๊ก offlane เอ้า ดอกเวน แล้วทำไมครับใครสนนะเจ้าเวทป่าทำไมครับ <laughs> ลิงวิ่งหนีจักจักรักจริงๆ ดูลิงตายครับนี่ลิงตายแบบน่าสงสารมาก
I'd wear a fedora.
น่าสงสารมากแต่ละตัวแต่ละตัว โอ้ยเอาไงครับเอาไงครับ 4 2จะมาโดดหัวใส่นะ โดดหัวผมแตก เอาละ มันฟิกเข้าป้อมไปนะ เรียบร้อยครับ คลิปหน้าถ้าใครอยากดูแก๊กออฟเลนในทีมฝั่งเรา ที่ผมไปเจอมานะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับถ้าใครอยากเห็นแล้วก็ กดไลค์เลยนะ ก็สำหรับวันนี้ ขอตัวลาไปก่อนครับบ๊ายบาย